คันนี้ก็เข้ามานะครับน็อตคอท่อนะครับขาดคารูนะครับแล้วก็ส่วนเฟืองแคมนะครับน็อตตัว เบอร์ 12 นะครับก็หัวรูดมาครับเราก็ต้องทำการเชื่อมนะครับแบบตามภาพเลยครับ แล้วก็ไขเสา
พี่ทำแต่ NMAX อะหรือว่าทำได้ทุกรุ่น
ที่เราทำเกลียวนะครับเราก็จะมาดูผลงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับน็อตฝั่ง โน้นนะครับนี่เลย ประมาณนี้เลย ก็สามารถส่งงานได้แล้วก็ขายได้กลับเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากด้วยครับอู่ช่างหนึ่ง
ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ